สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เรามาทำขนมปังโบราณนะคะ ใช้เวลาผสมแป้งแค่ สาม นาทีค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องมีน้ำอุ่นนะคะ สองถ้วยตวง เทลงไปในชามเลยค่ะ จากนั้นตามด้วยยีสต์ หนึ่งช้อนโต๊ะ และเกลือ หนึ่งช้อนชา หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่ หนึ่งช้อนชา ไม่ต้องรอให้ยีสต์แตกตัวหรือทำงานเลย สามารถผสมลงไปได้เลยค่ะ และส่วนผสมสุดท้ายก็คือแป้งอเนกประสงค์ แป้งตาว่าว หรือแป้งขนมปังก็ได้นะคะ สี่ถ้วยตวงค่ะ ผสมลงไปเลย ใช้แค่ไม้คนนะคะ แป้งสำหรับขนมปังสูตรนี้เราจะไม่นวดนะคะ เพราะเราต้องการให้มีฟองอากาศอยู่ข้างในขนมปังบ้าง เพื่อที่จะให้มันมีความเหนียวและนุ่มค่ะ ไม่ใช่แค่นุ่มเพียงอย่างเดียวนะคะ มีเท่านี้นะคะสำหรับส่วนผสมของตัวแป้งขนมปังของเราใช้เวลาผสมทั้งหมดก็ไม่ถึง สาม นาทีค่ะ จากนั้นก็แค่ต้องเอาฝาของชามเนี่ยมาปิดไว้แล้วก็ปล่อยไว้สัก สอง ชั่วโมงเพื่อให้ตัวแป้งนี้ขึ้นฟูค่ะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ หลังจาก สอง ชั่วโมงว่าแป้งของเราเป็นยังไง เห็นไหมคะ ขึ้นมาแล้วค่ะ สอง เท่าตัว จากนั้นนะคะ เพื่อนๆก็เอาตัวแป้งขนมปังเนี่ยค่ะ ใส่ในถุงซิปล็อกหรือถุงพลาสติกไว้ แต่ว่าถุงพลาสติกนี้ก็ขอให้ทาน้ำมันไว้บ้างนะคะ ตัวแป้งจะได้ไม่ไปติดกับถุงเยอะจนเกินไป เราจะได้ไม่ต้องเสียตัวแป้งไปเนาะ จะได้มีขนมทานไว้มากขึ้นค่ะ จากนั้นเราก็จะนำแป้งตัวนี้ที่อยู่ในถุงพลาสติกเข้าไปในไว้ในตู้เย็นนะคะ แช่ไว้สักประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ เป็นอย่างน้อย เพราะเห็นไหมคะว่าแป้งมันยังเหนียวจนเกินไป เราอาจจะยากนิดหน่อยที่จะเอามาขึ้นรูปค่ะ แล้วการที่เราไม่ผสมแป้งลงไปในจำนวนมากๆ ก็เพราะว่าเราไม่อยากจะได้แป้งขนมปังที่เนื้อแน่น แล้วก็แข็งง่ายนะคะ เวลาเราอยากจะให้เก็บไว้ได้นานๆค่ะ พอ หนึ่ง ชั่วโมงผ่านไปหรือ สอง ชั่วโมงหรือ หนึ่ง อาทิตย์ก็ได้นะคะ เพราะว่าแป้งตัวนี้สามารถเก็บไว้ในตู้เย็นไว้เป็นเวลานานค่ะ จากนั้นเราก็เอาแป้งนะคะมาแบ่งเป็นสองส่วนค่ะ เพราะว่าเราจะทำสองหน้าค่ะ หน้าแรกเราจะทำเป็น ใส่พริกดองฮาลาปิโญกับชีส และในตัวที่สองเราจะใส่เมล็ดธัญพืชนะคะ ซึ่งจะใช้งาดำงาขาว หรือจะใช้ป๊อปปี้ซีดหรือเมล็ดดอกป๊อปปี้ ซึ่งวันนี้ดิฉันก็ เอามาใช้ค่ะ ค่ะสำหรับแป้งส่วนแรกนะคะ เราก็เอามา วางไว้บนเขียงนี่ค่ะ ใช้นวลแป้งเล็กน้อยนะคะ เสร็จแล้วก็แผ่ออกมาค่ะ จะได้มีที่ไว้สำหรับพริกชีส แล้วก็ไข่ที่เราจะเอาใส่ลงไปข้างในนะคะ ท่านผู้ชม และอยากจะบอกว่า หน้าตัวนี้นะคะ เจ้าพริกดองตัวนี้อร่อยมากเลยทีเดียว เพราะว่ามีคนทานแล้วติดใจหลายคนแล้ว แล้วก็มันใช้สำหรับการเป็นอาหารเช้าได้ดีทีเดียวเลยค่ะนี่นะคะ เราก็โรยพริกลงไปค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยชีส แล้วก็ไข่อีกเพียงหนึ่งฟองนะคะ แล้วก็ห่อไว้ค่ะ เป็นก้อนกลมๆเหมือนลูกบอล เสร็จแล้วเราก็ใช้มีดตัดเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ แล้วเจ้าตัวไข่ที่เราใส่ลงไปนี่ก็เพื่อที่ตัวขนมปังนะคะ จะได้ ติดกันอยู่ในถาดถาดเดียวกัน ตัวถาดก็ประมาณแปดคูณแปดนิ้วนะคะ ไม่ใหญ่ไม่เล็ก แต่ว่าขนมปังที่ออกมาเนี่ยก็ใหญ่ เท่าเท่าเขียง หนึ่งเลยเลยทีเดียวก็ไม่ใช่ก้อนเล็กๆนะคะ พอเราตัดแล้วก็ใส่ถาดเรียบร้อยแล้วเราก็จะปล่อยให้ตัวแป้งเนี่ยขึ้นฟูอีกค่ะ ก็ใช้เวลาประมาณสักเก้าสิบนาทีนะคะ เพราะว่ามันเพิ่งออกมาจากตู้เย็นไม่นาน ดังนั้นเราก็จะใช้เวลาให้แป้งตัวเนี้ยมันขึ้นฟู รอสักหน่อยนึงแต่ว่าคุ้มค่ามากเลยค่ะ ส่วนตัวถาดนะคะ ก็อย่าลืม อย่าลืมทาน้ำมันไว้ หรือเราจะเอากระดาษไขค่ะมารองก็ได้ หรือจะถ้าเป็นถาดเก่ามากก็ทาน้ำมันไว้สักนิดนึง แล้วก็ทากระดาษไขค่ะรองไว้อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ปล่อยให้ตัวแป้งมันขึ้นฟูไว้ค่ะ เก้าสิบ นาที ชั่วโมงครึ่งนั่นเอง จากนั้นเราก็มาทำการทำหน้าที่สองอะค่ะ อันนี้จะใช้เวลาแป๊บเดียวเลย เพราะว่าเราจะใช้เมล็ดธัญพืชโรยหน้าค่ะ มีตัวแป้งนะคะ เราก็เอามาปั้นเป็นก้อนกลมๆนะคะ ไม่ต้องกลมมากก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะปล่อยให้มันขึ้นฟูอีกเหมือนกัน แต่ว่าก่อนที่เราจะปล่อยให้มันขึ้นฟูเนี่ย เราก็เลือกเอาธัญพืชที่เราอยากจะใช้นะคะ โรยหน้าลงไปเลย หรือเราจะเอาน้ำนะคะ มาทาตรงข้างบนผิวก่อนก็ได้ค่ะ เพื่อที่ตัวธัญพืชเนี่ยจะได้ติดกับตัวผิวของแป้งขนมปังเราง่ายขึ้นนะคะ ก็โรยลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ทิ้งไว้ เก้าสิบ นาทีเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะอบพร้อมกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้ ค่ะ แล้วก็หลังจากที่เราทิ้งแป้งไว้นะคะ เก้าสิบ นาทีแล้ว มันฟูเต็มที่แล้วเราก็จะมาทำลายให้กับตัวขนมปังของเรากันค่ะ สำหรับวันนี้วิธีทำลายง่ายๆก็คือการใช้กรรไกรนั่นเองค่ะ เอามาตัดทำลายเลย แต่เราจะไม่ทำก่อนที่จะให้ขนมปังขึ้นฟูนะคะ จะต้องทำลายก่อนอบเพื่อที่ตัวลายเนี่ยจะได้อยู่กับตัวขนมปังขณะที่อบแล้วก็หลังจากที่เราอบเสร็จแล้วนะคะค่ะ แล้วก็ง่ายๆเลย ค่อยๆตัดนะคะ จะเห็นว่าเนื้อขนมปังเนี่ยนิ่มมากเลยทีเดียว จากนั้นเราก็เอาน้ำค่ะหนึ่งแก้วเทลงไปในถาดนะคะ ซึ่งถาดนั้นเราก็จะเอาไว้สำหรับชั้นล่างค่ะ เหมือนกันเป็นการนึ่งขนมปัง เพื่อที่จะทำให้ตัวผิวของขนมปังนะคะ จะเรียกว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะเรียกว่า crusty นะคะ ก็คือจะมีความกรุบๆนิดนึง ในขณะที่เนื้อข้างในขนมปังเนี่ยจะมีความนุ่มแล้วก็เหนียวค่ะ อย่างที่เห็นนะคะ มีน้ำอยู่ในถาดหนึ่งแก้วนะคะ แล้วสำหรับอุณหภูมิที่เราใช้วันนี้ก็คือ สามร้อยเจ็ดสิบห้า องศาฟาเรนไฮต์ หรือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด องศาเซลเซียสค่ะ อบประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ นาทีนะคะ รอให้ตัวขนมปังของเราเนี่ยเป็นสีเหลืองทองค่ะ แล้วก็ไม่มีอะไรติดเวลาเราใช้ไม้จิ้มฟันเสียบลงไปนะคะ แต่ถ้ามีชีสติดกลับมานี่ก็ไม่ได้แปลว่าไม่สุกนะคะ เราจะดูว่าเป็นเนื้อตัวแป้งขนมปังแป้งโดหรือเปล่าที่ติดกลับมา แต่ถ้าทิ้งไว้ ห้าสิบ นาทีนี่คือยังไงก็ต้องสุกนะคะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลย จะเห็นไหมคะว่าตัวขนมปังนี่ก้อนใหญ่พอสมควรนะคะ มันเลยใช้เวลาอบนานมากนิดนึง แต่ว่าทานได้เป็นเวลานานเลยค่ะ แล้วตัวขนมปังก็ไม่แห้งผ่านไปเป็นอาทิตย์นะคะ เวลาเราเก็บในซิปล็อกเนี่ยก็จะไม่มีการแห้งหรือว่า หยาบอะไรขึ้นมาเลย ซึ่ง แล้วเราก็สามารถทำเป็นขนมปังปิ้งค่ะตอนเช้าก็ได้ไม่มีปัญหาเลยทีเดียว ส่วนตัวที่เป็นธัญพืชเนี่ยก็จะมีทั้งความหอมแล้วก็จะมีรสชาติของธัญพืชด้วยค่ะ เห็นไหมคะ นุ่มแล้วก็เหนียวเลยทีเดียว ไม่ยากเลยสำหรับการทำขนมปังนะคะ ในวันนี้อยากจะให้ทุกคนลองเอาไปทำดูค่ะ